ครับวันนี้ก็ สวัสดีครับวันนี้สิพาไปเบิ่ง ไอ้ หม้องกินข้าวหรือว่าโรงอาหาร ของโรงงาน อยู่ไต้หวันนี่โรงอาหารนะครับ ความเป็นอยู่เป็นจั่งใด ครับไปเบิ่ง โรงอาหารนะครับ หม้อง หม้อง เฮ็ดกับข้าวกิน ครับประมาณนี้นะครับ ครับเข้ามาก็ สิมี โต๊ะไว้ได้นั่งกินข้าวไว้ได้เฮ็ดกับข้าวเวลา มาพัก เวลามาพักเวลามากินข้าวนะครับ ก็สิมา พักมากินข้าวอยู่นี่ตอนเช้าเที่ยงแลง ฝั่งนี้ก็สิเป็น ตู้เย็นครับ ไว้ใส่กับข้าว <laughs> นี่ก็ เป็นตู้เย็น ไว้แต่แช่ของนะครับ กลุ่มละ สี่คนห้าคนสามคน ครับ นี่ก็เป็น โต๊ะหม้องกินข้าวของกลุ่มไผกลุ่มมันครับมันเป็นนิดอันนี้ก็เป็นครัว แต่ละกลุ่ม กลุ่มละ สองคน สามคนสี่คนห้าคน อันนี้ก็แล้วแล้วแต่นะครับ แต่สิอยู่ จับกลุ่มกัน ผู้ กลับไปแล้วก็เหลือคนน้อย ก็มีผู้มาใหม่ก็มาเข้า ร่วมใหม่ครับ ครับก็เฮ็ด ตู้มันนี่ก็เฮ็ดกันเองแน่ล่ะครับก็เก็บมาแน่ หาลางเทื่อก็คน ทางไต้หวันทางนี่แหละครับเพิ่นให้ฝั่งนี้เป็นตู้เย็นครับ อีกฝั่งอีกฝั่งทางพุ่นก็เป็นของฟิลิปปินส์นะครับที่นี่สิมี สองประเทศครับไทยกับฟิลิปปินส์ นี่ นี่ครับอันนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวคือกัน ครับ ขวา แต่ละ ครับ เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับอันนี้ก็ใหญ่ถมคนเก่าคนแก่ครับกำลัง เฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ
อันนี้โต๊ะนั่งกินเราได้ครับเนี่ย
<laughs> ของคอจังหน่อยครับ อันนี้เฮ็ดหยังกินล่ะยายนี่
มันนี้ว่าเขาจะเอามาขายมาเนี่ย
โอ้ ครับนี่ทงกำลังเฮ็ดกับข้าวครับ กินข้าวก็สิได้เข้างาน <laughs> บ่ได้ลาบงัวกินเล่นเลยเต็มบ่นี่ พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าครับ เครื่องซักผ้าก็ เครื่องละสองคนสามคนด้วยกันครับแล้วแต่กลุ่ม หนึ่งก็ ครับ อันนี้บ่แม่นทางโรงงานเพิ่นให้ครับคือว่าซื้อกันเอง เครื่องละ สองคนสามคนร่วมกันซื้อครับ ครับอันนี้เป็นครัวแต่ละครัว อยู่ ก็ อยู่ กันประมาณนี้แหละครับ รถไฟฟ้าไปไป ข้างนอกครับไปร้านไทย มีรถไฟฟ้ามีจักรยาน ต้มพะโล้กำลังต้มไข่ใหญ่ๆ <laughs> ครับก็อยู่กันประมาณนี้แหละครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่ง ของครัวโรงอาหารหม้อง กินข้าวหม้องพัก เที่ยงพัก กินข้าวเช้าเที่ยงแลงนะครับเนาะ ก็ บ่มีหยังหลายครับก็ประมาณนี้แหละครับ ความเป็นอยู่ก็ อยู่กันคือ คือจั่งอยู่บ้านเราล่ะครับก็คล้ายๆกัน ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ